สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะวันนี้ตรงกับวันที่ 1 ตุลาคม 2565 นะคะวันนี้มาอัปเดตสินเชื่อของทางธนาคารออมสินกันนะคะสำหรับท่านไหนที่มีอาชีพอิสระนะคะไม่มีสลิปเงินเดือนรายได้ไม่แน่นอนนะคะวันนี้มีอีกหนึ่งสินเชื่อมาแนะนำให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะกู้ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ได้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้มาบอกวิธีกันค่ะว่าจะเข้าตรงไหนยื่นกู้อย่างไรค่ะ ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าทางช่องไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับทางธนาคารออมสินนะคะเป็นตัวสื่อกลางค่ะในการนำเสนอนะคะว่าจะต้องขอสินเชื่ออย่างไรส่วนสินเชื่อจะได้รับการพิจารณาหรือไม่นะคะอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับทางธนาคารนะคะที่เขาจะพิจารณาค่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าการขอสินเชื่อส่วนบุคคลบนแอปพลิเคชัน MyMo นั้นกดตรงไหนอย่างไรนะคะก็ให้เข้าไปในแอปพลิเคชัน MyMo ได้เลยนะคะจะเห็นแถบเมนูคำว่าสินเชื่ออยู่ด้านล่างสุดนะคะตามที่ลูกศรชี้เรากดเข้าไปตรงนั้นได้เลยนะคะเขาก็จะเด้งหน้าขึ้นมาว่าสินเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็สินเชื่อเคหะให้กดคำว่าสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะตรงนี้เขาก็จะมีรายละเอียดแจ้งค่ะว่ากู้ได้เท่าไหร่นะคะเป็นสินเชื่ออย่างไรให้นำไปชำระหนี้อย่างไรนะคะก็ลองกดสมัครออนไลน์ดูค่ะก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะคะว่าเขามีรายละเอียดอะไรแจ้งไว้บ้างหน้าตรงนี้นะคะเขาจะแจ้งรายละเอียดทั้งหมดนะคะก็ให้ใครที่มีเวลาให้ไปอ่านนะคะว่าเรานั้นมีคุณสมบัติอย่างไรนะคะเขาก็จะมีแจ้งไว้หมดแล้วค่ะว่าจำนวนเงินกู้เท่าไหร่ระยะเวลาเงินกู้เท่าไหร่อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่อย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปเน้นดูตรงนี้กันนะคะว่าคุณสมบัติของผู้กู้นั้นน่ะใครบ้างค่ะที่จะกู้ได้ค่ะตรงนี้ต้องไปอ่านดีๆนะคะแล้วก็เงื่อนไขของเขานะคะเนี่ยเขาก็จะแจ้งไปหมดเลยนะคะบุคคลที่มีอาชีพและรายได้แน่นอนมีอายุ 20 ปีขึ้นไปนะคะกรณีเป็นลูกค้ารายใหม่เขาก็จะมีเงื่อนไขบอกหมดเลยค่ะว่าใครเป็นลูกค้ารายใหม่ใครเป็นลูกค้ารายเก่าต้องทำอย่างไรบ้างตรงนี้เขาจะแจ้งรายละเอียดทั้งหมดเลยนะคะก็ใครที่มีเวลานะคะก็ให้เข้าไปอ่านรายละเอียดบนแอปพลิเคชัน MyMo ได้เลยส่วนใครที่ไม่มีแอปพลิเคชัน MyMo นะคะแล้วก็เป็นลูกค้ารายใหม่เดี๋ยวจะแปะลิงก์รายละเอียดทั้งหมดไว้ใต้คลิปนี้นะคะใครที่อยากจะไปอ่านก็ลองไปอ่านได้เลยนะคะตรงนี้ก็แจ้งไว้หมดแล้วค่ะว่าต้องทำอย่างไรนะคะส่วนใครที่สะดวกที่จะสมัครออนไลน์นะคะก็ให้สมัครออนไลน์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราแวะไปดูหลักประกันตรงนี้นิดนึงนะคะตรงนี้ก็สำคัญมากนะคะในการ พิจารณาสินเชื่อค่ะก็เขาจะมีหลักประกันนะคะให้ใช้กรณีใดกรณีหนึ่งดังนี้นะคะก็จะมีกรณีไม่ใช้บุคคลค้ำประกันแล้วก็จะมีกรณีใช้บุคคลค้ำประกันเขาก็จะมีรายละเอียดแจ้งไว้หมดแล้วค่ะว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะกรณีที่มีบุคคลค้ำประกันแล้วก็ไม่มีบุคคลค้ำประกันก็ต้องใช้เวลาในการอ่านนิดนึงแล้วก็ไปดูนะคะว่าเขามีรายละเอียดอะไรบ้างสำหรับท่านไหนที่สะดวกสมัครออนไลน์นะคะก็สมัครออนไลน์ได้เลยเขาก็จะมีรายละเอียดแจ้งไว้หมดนะคะชื่อนามสกุลเบอร์โทรอีเมลนะคะเวลาที่สะดวกสำหรับการติดต่อของเจ้าหน้าที่นะคะเขาเวลาเราสมัครออนไลน์ไปเนี่ยเราสมัครไปเสร็จปุ๊บนะคะทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะได้รับข้อมูลเราแล้วก็เขาก็จะติดต่อกลับนะคะก็สาขาไหนที่เราสะดวกสมัครนะคะเราก็เลือกสาขานั้นได้เลยนะคะก็อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับทางธนาคารนะคะว่าเขาจะพิจารณาเราอย่างไรติดต่อกลับตอนไหนค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาแจ้งค่ะว่าวิธีการขอสินเชื่อส่วนบุคคลบนแอปพลิเคชัน MyMo นั้นทำอย่างไรกดตรงไหนนะคะอันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะที่กำลังตามหาข้อมูลอยู่ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่คอยกดติดตามค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ